ลราคังทองสวัสดีครับคลิปนี้เป็นเททางฮานอยของเน็กกาแฟวันที่19มิถุนายน2566แนวทางฮานอยวันนี้วิ่งรูด0เจาะ02 03 04 28และ37ชุด3ตัว 056และ017ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับแนวทางโดยเนตกาแฟสีนครเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเลขมีเข้ามีหลุดชอบตามไม่ชอบผัดก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ขอให้เฮงๆ ปังๆถูกหวยรวยเบอร์โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววันถ้าชอบคลิปนี้ฝากด like, กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องะระฆังทองด้วยนะครับสวัสดีครับ